ารมี
มาฟังกันพี่น้องขาบล็อกกันหมดติดต่อไม่ได้
เป็น ทุกอย่างที่มันพูดมันต้องมีความจริงถึงจะกล้าพูดในเมื่อถ้าเราพูดไปแล้วมันไม่ใช่จริงมันก็จะโดนคนยำแบบยำเลยล่ะ
อืม
นะครับ ส่วนเรื่องที่ทางทางยโสธรอันนั้นให้เรื่องกฎหมายเป็นคนจัดการศาลท่านจัดการผมไม่พูดอีกแล้วให้ศาลท่านจัดการใครอยากอยู่ก็อยู่ไปแต่ถึงเวลาศาลท่านก็จะสั่งบายเซโลงังสโยนาระอะไรเงี้ยความที่ว่าจริงถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ได้บล็อกคุณเปิดเผยมาสิแต่อันนี้คุณบล็อกฉันแคปไปหมดแล้วคุณส่งความหมายว่าอะไรนั่นนี่นู่น ถ้าฉันไม่ติดต่อผ่านป้าเขาฉันจะติดต่อผ่านใครเพราะแม่เขาไปทำงานแต่คนที่เลี้ยงประจำบล็อกฉันจะให้ฉันทำอย่างไรกับเรื่องนี้จะให้กระผมทำอย่างไรกับเรื่องนี้ มีหนำซ้ำไปแชร์คลิปวิดีโอที่กล้องวงจร เป็นสิทธิส่วนบุคคลตามกฎหมายและเห็นรถของเราที่เราไปจอดปุ๊บมีคำพูดคำอะไร ต่อให้มา10กล้องวงจรก็ฉันก็ไม่ย่าน เหตุผลฉันต้องมาอยากกล้องวงจร บางทีมันก็ตลกเนาะ บางทีมันก็ตลกมันตลกอยู่ไม่ใช่ตลกไม่ใช่บางทีหรอกมันตลกทุกที ไม่เคยกีดกันก็ไม่ว่าก็ไม่ได้บอกข่อยว่าได้บอกว่าเจ้ากีดกันอย่างนี้แต่ข่อยแค่บอกว่า เจ้าบอกข่อย เจ้าว่าอ่างของความข่อยแถมพี่เลี้ยงเพิ่นติดต่ออะไรเพิ่นมาช่องทางเพิ่นมีปัญหาเขาเพิ่นเขาโทรศัพท์เพิ่นมาอะไรอันนั้นนี้ ทุกคนมีปัญหาหมดเลยติดต่อไม่ได้มีปัญหาเมื่อ ให้ฉันโทรไปทางสารภูมิหน้าบ้านที่บ้านเจ้าที่จ้าจะไปรับลูกสิบอมมันก็ไม่ใช่ มันก็ต้องติดต่อผ่านพี่เลี้ยง
เจ้าที่จ๋าฉันจะไปรับลูก
แม้กระทั่ง
ไม่มีใครรับสายรับฉันที
พ่อครัวประจำบ้านคุณก็ยังคอมเมนต์ด่าฉันอยู่ฉันก็ไม่ว่าอะไรฉันก็ไม่ถือโคตรกดเทียมเพราะลูกฉันอยู่ตรงนั้น ถ้าคนฟังแล้วมีสติฟังแล้วคิดตามว่าอันนี้ไม่ใช่เรื่องกีดกันใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่เรื่องแบบกวนแบบพระบาทฟาดพระโอษฐ์ใช่ไหม คือมันเป็นเรื่องปกติของคนทำกันใช่ไหม ถูกไหมเขาโทรมาขอความร่วมมืออะไรผมทำให้หมดทุกอย่าง นั่นนี่นู่นนู่นนี่นั่น ขอเงินค่าต่อค่าเทอมค่าเนี่ยนะผมไม่มีปัญหาอะไรผมไม่เคยว่าผมไม่จ่าย ก็จ่ายตามตลอดแต่ว่าทำไม ถึงเอาเรื่องนี้มาเป็นแบบว่า มาเป็นข้อแม้เป็นอะไรนี่ ใครพี่น้องนี่แหละคือสาเหตุจากกล้องวงจรที่เอามาโพสต์นี่คือ feedback จากกล้องวงจรฉันเลยตามจริงไม่เคยพูดนะว่าเขาบล็อกหรือเขาอะไรผมไม่เคยจะพูดแต่ทำไมผมถึงพูดหนึ่ง เพราะมันมีประเด็นไงเอ้า เพื่อนฟินแลนด์โกหกนี่หว่าไหนบอกว่าไปรับลูกยากก็นี่แหละพอใจพูดแล้วพอมันมีคลิปนี้ฉันก็ต้องพูด
นี่ คักบัว
ข่อยบอกเคยบอกได้เอาข่อยเคยบอกผมเคยพูดไปว่าพวกเขาบล็อกผมเคยพูดไหมไม่เคยพูด ไม่เคยพูดมีแต่ว่าพูดเรื่องตัวเองครับ เรื่องที่เรื่องทางก็พูดไปตามจบไปแล้วแต่ว่าถ้าพูดเรื่องว่าบล็อกอะไรไม่เคยพูดแต่วันนี้คุณจะได้เห็นของจริงนี่แหละคือของจริงถ้าอยากรู้อยู่ในนี้หมด อยู่ในนี้หมด
นี
ทั้งข้อความที่เขาเรียงความมาว่าให้
่
เราไป โทรผ่านพี่เลี้ยงตลก พี่เลี้ยงเป็นใคร แต่ว่าเราดีเนี่ยอันพระแอนเราดีขอยองแล้วเราดีเราเอาน้องไข่มวนแล้วเราแยกแยะออกระวังผู้ใหญ่ผิดกันกับเด็กหน่อยเราก็สิถ้ามีเด็กมากเราก็สิแยกต่างหากแต่ถ้าผู้ใหญ่เราสิผิดกันไปตอนเด็กหน่อยต้อง ได้ ความปกติว่าได้เอาความอคติมานำถ้าอคตินำคุณจะเป็นบ้าจริงในอนาคตคุณจะเป็นแบบสีมาโพต้อนรับคุณเลยเลย เพราะคุณมีแต่ความโกรธความแค้นครอบงำในสมองคุณตลอดเวลา อันนี้จะบอกไว้ก่อน ครับใครนี่เฮ้ยใครไปปางสิเนี่ยใครเป็นคนใจดีตลอด ไม่เคยคิดแค้นอาฆาตใคร แต่ทำตามถูกต้องแค่นั้นนะครับ ซึ่งวันนี้ก็บอกเลยว่าหน้าผมหล่อขนาดนี้ทำไมผมถึงดูดี ผมหามารักตัวเองในช่วงเดือนนี้ปีนี้ เพราะว่าอะไร เราพัฒนาตัวเองเนาะเราเป็นดารา
รักตัวเองดูแลตัวเองเฮ้ยปังปังพอเอ
เราก็ เป็น้
ย
ลูกพญานาหมื่น
เออ
นะครับซึ่งเราก็ต้องดูแลตัวเองอยู่แล้วนี่เลยดามิกแอมพู